สวัสดีค่ะวันนี้จะพาเด็กๆมาตัดสตรอเบอรี่กันนะคะ
เราจะหน่อยนะ
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ
น้องเพชรจะไปวิ่ง
ไหนคะมีไหมคะสตรอเบอรี่อยู่ตรงไหนคะ
เดี๋ยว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 พี่หง
โอ้ ตรงโน้นนะคะ
เดี๋ยวพี่หงตัดให้พี่หงพี่หงตัดเก่งนะ
เก็บยังไงคะเก็บเลยค่ะ
ตัดไหม ตัดเลยตัดเลย ไอสตรอเบอรี่
ตัดใส่จานตัดใส่จานเลยค่ะ
น้องเพชรจ้า ของพี่หงของพี่หง
ตัดแล้วเอามาโชว์ทางนี้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งกินนะคะ
อันนี้
<laughs> เดี๋ยวมากินโชว์เดี๋ยวมากินโชว์ โอ้โห ตัวนี้เป็นสายพันธุ์อเมริกานะคะตัวนี้
เอาลูกเลย อันนี้ล่ะ ตัวนี้มันเล็ก
เอาที่สุกๆนะคะ
น้องเฟซจะดีดสิ
ไหนได้เยอะหรือยังเอามาโชว์สิคะได้เยอะหรือยังไหน
น้องเฟซน้องเฟซจะดีดสิน้องเฟซ
อยู่ไหน
เออเอ้ยอย่าอย่าปีนน้องเฟซอย่าปีนเดี๋ยวพี่ดึงให้
อ๋อนี่
นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
วันนี้พา
จัดหาไปเนาะ
ลูกๆมาเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ
มันกินได้เหรออันนี้ กินได้อันนั้นด้วยอันนั้นด้วยนะ
นู่นฝั่งโน้นแล้วค่อยไปเอาค่ะนี่ค่ะทางนี้ด้วยนี่สองลูกตรงนี้นะคะอ่าใครจะเป็นคนชิม
นี่ไงนี่ จะจ้องให้น้องเฟซ
ชิมชิมก่อนอ่ะให้น้องหงชิมสิคะไหนชิมสิคะ
ยิบจะเด็กอะไรแค่บอกน้องเฟซแค่บอก
ข้างในมันเป็นยังไงไหนอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับลูกอร่อยใช่ไหม
อ่ะเด็ก
นี่นี่นี่ค่ะอีกหนึ่งลูกตรงนี้ฝั่งโน้นด้วยตรงนี้สิคะตัดสิคะลูกนี่ นี่ค่ะ
มึงกูไปไม่ได้
ไปไม่ได้ขยับมาสิคะลูกขยับมาอันนี้เห็นไหมคะกำลังยูกินะคะตัวนี้สุกแล้วนะคะสีชมพู อันนี้แบบว่า
ถ้ากินเยอะๆพวกเธอจะอาจจะท้องเสีย
อันนี้
ไม่ท้องเสียหรอกไม่เป็นไรบุฟเฟ่โอ้โหดูอ่ะ
เป็นไงบ้างคะอร่อยไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวอมหวานใช่ไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยว <laughs> ไหนไหนข้างในมันเป็นยังไงลูกไหนเอามาโชว์สิข้างในมันเป็นยังไงโอ้ กินได้เลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ มียาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีใดๆนะคะสามารถรับประทานได้เลยค่ะสตรอเบอรี่ที่สวนของเรานะคะ
ยิบ บุ้งกินไหม
กินได้เลยสดๆนะคะเก็บแล้วสามารถกินได้เลยนะคะเพราะว่าปลอดเคมีนะคะสวนของเรา
เนี่ยอันนี้อ่ะหวานฉ่ำอร่อย
เด็กๆกินกัน
อันนี้ก็อะไรอ่ะ สตรอเบอรี่
ตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่หมดเลยลูกอันนั้นมันเป็นสายพันธุ์เบลเยียมออกดอกสีชมพู ลูกโตเหมือนกันแต่มันยังไม่สุก อันนี้มันรุ่นที่สอง นี่ค่ะยูกิใครจะเป็นคนชิมนี่ลูกนี้นำเสนอ
อันนั้นน่ะมันจะหวานหวาน
คุณอยากใกล้ที่สุดแล้วแล้วแล้ว
ไหนอยู่นี่
อันนั้นน่ะเปรี้ยว
ภูมิใจนำเสนอมาก
ใช่เปรี้ยว
ใครจะชิมคะ
แล้ว
ชิม
ใครจะชิมคะยูกิลูกนี้คือโตมาก
เอ๊ะ
แล้วน้องเฟส
มากินได้ใช่ไหม
น้องเฟสกิน
กินได้สิคะลูกตัดเอาที่มันสีชมพูคือเห็นไหมคะสีขาวตรงนี้คือมันยังไม่สุกนะคะ
วอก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 
เวลาสุกมันจะสีขาวอมชมพูไหนหนูลองชิมดูสิเป็นยังไงรสชาติ
น่าจะเปรี้ยว
ลองชิมดูสิคะ
Yeah.
ย่า
กินสดๆได้เลยค่ะ
อิ่มเลย
เป็นไงบ้างลูก
หวานค่ะ
หวานใช่ไหมมันเป็นสายพันธุ์ที่รสชาติหวานอร่อยที่สุดเลยนะคะยูกิ แล้วก็ผล โตด้วย
กินแล้วห้ามคายทิ้งนะ
ทางโน้นรูบี้เจมค่ะ จะไปกินกันไหมรูบี้เจม
ได้บอก อย่าคายทิ้งนะ กินกิน น้องเฟสกิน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 ใบมันโอ้ เดินสิคะ มันไม่มีแล้วโอ้ยอยากกินใบไม้
อ่า มาทางนี้ค่ะ ทางโน้นก็สุกค่ะ
นี่ตรงนี้มีอันนึง
โอ้ตายเดี๋ยวเราจะพามาดูทางนี้ อันนี้ทางนี้เป็นเชอร์รี่เบอร์รี่นะคะยัง
กันเลย
เชอร์รี่เบอร์รี่
มีเห็ดปลูกมีเห็ดป่งด้วย
มันมันมันขึ้นเองธรรมชาติลูก
กินแล้วตายไหมหรอ
มัน มันเป็นดินอินทรีย์ มันคือดินอินทรีย์อยู่ทางนี้
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะเต็มเลยน่ะตรงนั้นน่ะ
ไหน ตรงไหนคะ
ไม่อยู่หลังกระสอบสีขาวอ่ะ ไม่ไม่ใช่ตรงด้านหลังตรงนั้นน่ะ
มันหมดแล้ว ตรงไหน
นี่เหรอเอ้ยตรงตรงด้านหลัง
อ๋ออันนี้เหรออันนี้มันเป็นโซดาต้า
ไหนวะ
นี่ไง มันจะลูกกลมๆหน่อยพันโซดาต้า ตัวนี้จะเป็นเชอร์รี่เบอร์รี่นะคะ ตัวนี้สายพันธุ์อเมริกา
สะดุดใจยาง
เอาละจราจรติดขัดดู
เอาได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้จะเป็น
น้องเฟซ มันจะเด็ดจริง
เบลเยียมออกดอกสีชมพู
เอา
เอ้ยเขาไม่ได้เด็ดแบบนั้น
ไม่จะเด็ดแบบนี้
เลยเลยก็ได้ไม่เป็นไร เอาที่มันสุกจ้ะนั่นแหละ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้ก็มีนี่
เห็นกระสอบวิธีเด็ด
ฝั่งโน้นก็มีค่ะลูกโน้นโน้นฝั่งโน้นไปดูค่ะฝั่งโน้น
อุ้ยยายหง
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ พาลูกๆมากินสตรอเบอรี่ค่ะ
มีไหม
คุณลูกมีไหมคุณลูกแนะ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 เจอของดีของแม่แล้วเจอของดีของคุณแม่แล้ว มันคือโตคุงค่ะลูกเบาๆค่ะลูกเบาๆโอ้โหเละคามือเลย โตคุงของคุณแม่แบบว่าลูกโตมาเละคามือหนูเลยนะ
ไหนมีไหน
โตคุง ลูกโตลูกสีส้ม
แบบ เลย
สนุกสนานกันนะคะ พาลูกๆมากินสตรอเบอรี่ที่สวนนะคะ กินได้สดๆจากสวนเลยนะคะเพราะว่าคือเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะไม่มีสารเคมีไม่มียาฆ่าแมลงกินได้สดๆไหนกินโชว์หน่อยสิคะน้องอ้ามไหนกินโชว์หน่อยสิ กินสดๆเลยนะคะ
ไปดิ เกิดการแย่งสตรอเบอรี่กัน
โอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องอ้ำขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยสิคะลูก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> พอดีนางชอบทานสตรอเบอรี่นะคะ เราก็เลยปลูกต้องปลูกสตรอเบอรี่ไว้เยอะๆ เดี๋ยวปีหน้าจะเยอะมากกว่านี้ค่ะ
ปีหน้าเราก็มาอีกเนาะ
ที่ปลูกสตรอเบอรี่ก็เพราะสาเหตุนี้ละค่ะ
อันนี้มันอยู่แล้วใครจะเอา